ก็รู้สึกตึงๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าแบบทนได้ค่ะ ตอนทำก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะเจ็บแต่มันไม่เจ็บเลยค่ะ แบบรู้สึกดีมากใช่ค่ะ โอเคทนได้
คือมัน มันว้าวมากเลยค่ะทำแค่ครั้งเดียวเลยค่ะ คือเห็นผลขนาดนี้เลยค่ะ ตอนนี้คือติดใจแล้วค่ะครีมทุกอย่างที่มีวางลงเลยค่ะ แล้วมาที่นี่เลยค่ะ
เป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของหนึ่งคือริ้วรอยดำรอยแดงนะคะสองก็คือเป็นคนที่มีหลุมสิวตื้นนะคะอาจจะไม่ได้ลึกมากแล้วก็ในส่วนของที่สามนะคะก็เป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยฝ้ากระเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งจากการที่พลอยดูรีวิวเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะดูรีวิวตามอินเทอร์เน็ตมาก็คือตัว Pico นะคะตอบโจทย์ที่สุดแล้วสำหรับพลอยนะคะ
ด้วยความที่เราไม่เคยทำนะครับยอมรับเลยว่าตอนแรกก็ก็แอบตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าน่าจะฟูน่าจะฟูแบบน่าจะฟูขึ้นมาเลยครับแล้วแล้วแล้วพอผ่านไป week แรกหรือ week เข้ามา week ที่สองเนี่ยเหมือนคุณหมอเสกมายากลเลยครับ ทุกอย่างดูแบบจางลงแล้วก็ดูดูกระเอ่อกระชับขึ้นดูฟูขึ้นครับดูใสขึ้นแล้วก็ริ้วรอยที่อยู่ใต้ตาเราเนี่ย ตื้นขึ้นจางขึ้นด้วยครับ
อืม
สุดยอดจริงครับ